เรียบร้อยครับเรียบร้อย เสี่ยเกม เจอสโลเหลืองอีกแล้วครับวันนี้ เรียบร้อยเจอสโลเหลืองครับ เรียบร้อยเสร็จ <laughs> เจอสโลเหลืองครับเสี่ยเกม เรียบร้อย เที่ยวสองเป็นเหตุสังเกตได้ แล้ว เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อย ได้ช็อตเด็ดนะครับวันนี้ เสี่ยเกมสอเจริญ เรียบร้อยครับวันนี้ เสี่ยเกม เจอสโลเหลืองเข้าให้แล้วครับ